ที่มันอยู่บนบนบนไอ้เปอร์เซ็นต์อะ
นะ เขียวๆบน
เปอร์เซ็นต์การ loading อะ
อ๋อนั่นคือ ping ถ้ามันเยอะแปลว่าคอมเราจะช้า
เป็นอย่าง แล้ว ping กูสิบเจ็ดแล้วด่านเฮียมีแต่หิมะ
เฮ้ยมันทำให้คอมแหลกได้นะ
สบายเลยโอ้โห
<laughs> ต้องถามผู้มีประสบการณ์คือแชมป์
กูไม่เว้น กูไม่เว้นพวกพ้องแล้วเขาเนี่ยใครเสือกกูลาดหมดแหละ
เฮ้ย อี เอส ซี วิดีโอปรับก่อนไม่งั้นคอมจะแหลก
แล้วมันปรับยังไงอะ
อีสี่ไง
กด อี เอสซี
วิดีโอ
เยส แล้วกูกดแล้วแม่งก็จะเสือกไม่มาอีกไอ้ป่วยเอ้ย เออแล้วกด เอ สี่ แล้ววิดีโอใช่ไหม
โอ้ยเห็นเห็นอยู่ เห็นอยู่ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ my god
โอ้ my god
ดูสิดู
ใครบนอะไรใครบนอะไร
ดูทุกคนสิทุกคนกำลังโอ้ยโห
เดี๋ยววิดีโอแล้ว เออเข้าได้เข้า
ไอเขาอยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็เปิด อีเหี้ย แล้วแล้วคุณภาพสิ่งแวดล้อมเงาตามเหี้ยเต็มจอ ข้างค่าเริ่มต้นเพิ่มคุณภาพ
เออจะ
วินโดว์
กินมินเนี่ยน
อินเทอร์เฟซ
ดูสิฉันพาคลิปมาด้วย
ห้องนำก่อน
ขำแป๊บ
โอ้
เย้
เปิดพลาด
โอ้ยกลางขาขางจงเบย ดูจากแถบหน้าจอแล้วพี่แชมป์เลือดลดไปครึ่งหลอดแล้วอีนั่นก็เลือดลดไปปานกลางแล้วกู
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ไม่รู้ กูปรับหน้าจอเป็นวิวโดเลยสัตว์ ค่ะ
ปานกลางปานกลางปานกลาง ปรับปานกลาง
ไม่รู้ว่าปรับเป็นสูงสุดตลอด เทียบหน้าแล้ว
เฮ้ยทุกคนไปไหนกันหมด ฉันต้องการความช่วยเหลือ
ว่ากูปรับให้เหมือนเดิมดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แม่งแย่กว่าเดิม
จัดการจัดการเออเฮ้ยไม่ยิงอะ
ปรับ
ทำไมพวกนายยืนกันเฉยๆอะ
จอ
เฮ้ยตายแป๊บ
ตาย double
แล้วจำกัด frame rate นี่คืออะไรวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปปรับแบบนั้นอะ
เอา warp กลับกลับไม่ได้ warp กลับไม่ได้อะไรวะ
เดี๋ยวกูปรับเต็มจอก่อนนี่ปรับครึ่งจอแม่งยังไงไม่รู้แล้วใครมันว่ามาพี่แชมป์ประเดี๋ยวพี่แชมป์เย้
ไอ้ warp
วัดซับ
เออ
วัดซับ
ทราบ
ซับ
ทราบ
ซับซ่าเลยไปก่อนแล้วพี่แชมป์ทำไมเลือดกูสีเหลืองๆวะฮะ
ทราบ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันสีบ่งบอกถึงความเป็น
เฮ้ยทำไมแดนหนีได้วะ น่ะดิ
กระโดดหนีได้พี่
เฮ้ยนี่ skill เนี่ยโอ้
เอา
แล้วทำไมกูเกิดมาเลเวลสามกูงงกับตัวเอง
ทำไมเข้าป้อมแล้วเลือดไม่เพิ่มอ่ะ
ฉันต้องการเลือด เออ
จำมึงฆ่าเพื่อนกูมึงฆ่าเพื่อนกูกูไปแล้ว
เฮ้ย ดูเวลวัน
ห้องเวลซีกันมาแล้ว ตอนอย่าอยู่เลยอย่าไปไหนอย่าไปไหน
นะของในป้อมไม่ได้อะ
ตายยังเฮ้ยตายยังวะกูตายยัง
ตายแล้ว
เฮ้ยกูตายยังตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
โอเคโอเค เคที่บอกเคที่บอก แล้วซื้อของไงวะ
เย่สะ สะใจจัง
ไอตัว
ได้ใส่ skill แบบรัว
ไอตัวขาวๆข้างหลัง
โอ้ยตัน
ห้องบนที่อะไรวะ
ๆนี่มันต้องเล่นอย่างนี้ เอากำเจอ last shot
เอาไม่น่าแหลกตอนนั้นเลยถ้าไม่แหลกนะ
เอ๊ ไม่แหลกแล้วไงไม่แหลกแล้วไง
วิ่งกลับบ้าน ใช้ skill ด้วยวิ่งกลับบ้าน
โอ้ยเที่ยง
เออ
เฮ้ยพวกมึงใจเย็นกันดิโอ้โห รีบร้อนนะพวกมึงแชมป์มึงก็ได้ skill ขยายร่างอย่างวะโตกแล้ววะ เหมือนจิ้งเหลนอะเหมือนกระดูกจิ้งเหลนเดินได้ไอ้เหี้ย
ไปช่วยด้วย กลับบ้านแป๊บ
skill ขยายร่างมีด้วยเหรอ
เฮ้ยมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในหญ้าเฮ้ยมันอยู่ข้างในหญ้าจัดการมาเลยอยู่ข้างในหญ้าเมื่อกี้กูเห็น
โอ้โห
แม่งทรยศพวกผอง เฮ้ยมึงทำอะไรเพื่อนกู เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเคยเจอปลารถตาฟังทนไอ้สัตว์ สัตว์แม่งลัดกูหมดเลย พ่องตายไส้พวกเหี้ย
กำทำไมเมาคีไม่ติด
เหี้ยทำไมกูอยู่ใกล้มันจังวะจำมึงใจเย็นดิ นี่กูรู้นะ
ซื้อของไม่ได้บั๊ก
บ้า
เล่นยังไงเวลเจ็ด
กูเวลเจ็ดเวลห้าแล้ว